การดำเนินงานของสวท.สุรินทร์ที่ผ่านมาให้ความสำคัญในการประชาสัมพันธ์นโยบายของรัฐบาล สวท.สุรินทร์ผลิตและเผยแพร่นโยบายของรัฐบาลอย่างครบถ้วนทั้ง 16 ข้อ ทั้งการเสนอผ่านรายการข่าว รายการประชาสัมพันธ์ตามยุทธศาสตร์ สปอต สารคดี และการถ่ายทอดเสียง โดยมีการระบุไว้ในผังรายการ และการรายงานที่ส่งให้สบค2รวมทั้งนโยบายเร่งด่วนตามประเด็น IOC สวท.สุรินทร์รับสัญญาณรายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชนจากสวท.กรุงเทพออกอากาศ 3 ความถี่ได้แก่ FM 93.5 เมกะเฮิรตซ์ 97.5 เมกะเฮิรตซ์ และ AM 909 กิโลเฮิรตซ์ และผลิตรายการขยายความประจำสัปดาห์ออกอากาศ 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 35 นาทีมีผู้ฟังให้ความสนใจโทรศัพท์ร่วมรายการเป็นครั้งคราวโดยเมื่อผลิตรายการเสร็จสิ้นได้ทำการรายงานไปยังสปข2ทุกครั้ง สวท.สุรินทร์ได้แสวงหาช่องการประชาสัมพันธ์นโยบายของรัฐเพื่อให้ประชาชนรับทราบได้อย่างทั่วถึงมากยิ่งขึ้นได้แก่ การประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ของสถานีโดยมีการนำเสนอนโยบายของรัฐไว้หน้าเว็บเพจรวมทั้งนำเสนอข่าวสารนโยบายของรัฐบาลไว้ในเว็บไซต์อย่างต่อเนื่อง โดยสามารถนับจำนวนผู้เข้าชมเว็บไซต์ได้อย่างชัดเจน การประชาสัมพันธ์ผ่านเรดิโอออนไลน์ ฝ่ายสารสนเทศได้ทำการพัฒนาประสิทธิภาพการออกอากาศเรดิโอออนไลน์ให้ดียิ่งขึ้นเพื่อให้เครือข่ายวิทยุท้องถิ่นสามารถรับสัญญาณได้แบบไม่ขาดตอน การประชาสัมพันธ์ผ่าน Radio on TV จากห้องส่ง FM 97.5 เมกะเฮิรตซ์ตั้งแต่ 5 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา การจัดทำโรไวนิลเพื่อประชาสัมพันธ์การเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ทุกครั้งที่มีการถ่ายทอดเสียงนอกสถานที่สวท.สุรินทร์จะนำโรไวนิลประชาคมอาเซียนไปจัดแสดงด้วยทุกครั้ง ป้ายประชาสัมพันธ์ด้านหน้าสถานีเพื่อประชาสัมพันธ์นโยบายเร่งด่วนหรือนโยบายสำคัญของรัฐบาลให้ประชาชนได้รับทราบ สวท.สุรินทร์ได้เปิดโอกาสให้องค์กรภาครัฐ เอกชน และประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงานมาโดยตลอด ผลงานที่โดดเด่นคือ การจัดงาน มหกรรมคนสุรินทร์กินเส้น เพื่อหารายได้เข้ากองทุนเพื่อนชาวสุรินทร์ ซึ่งจัดตั้งขึ้นโดยกลุ่มนักจัดรายการวิทยุภาคประชาชน กลุ่มเสียงคนสุรินทร์นำเงินไปช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสและผู้พิการในจังหวัดสุรินทร์ การจัดงานมหกรรมคนสุรินทร์กินเส้น นับว่าประสบความสำเร็จเกินความคาดหมาย มีรายได้จากการจัดงานกว่า 110,000 บาท นำเข้าสู่กองทุนเพื่อนชาวสุรินทร์แล้วนำเงินไปมอบให้กับผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสในช่วงการจัดโครงการ จังหวัดสุรินทร์สร้างสุขสร้างรอยยิ้ม เดือนละ 2 ทุน ทุนละ 1,000 บาท โดยผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์เป็นตัวแทนมอบ1ทุน และตัวแทนทีมงานเสียงคนสุรินทร์มอบอีก1ทุน การทำงานในยุคปัจจุบัน สวท.สุรินทร์มีการบูรณาการกับหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกอย่างใกล้ชิด การบูรณาการกับหน่วยงานภายในได้แก่ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ในโครงการจัดอบรมและผลิตรายการวิทยุของอปมช.โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ทำหน้าที่ในการฝึกอบรมให้กับอปมช.ในขณะที่สวท.สุรินทร์ทำการจัดสรรเวลาเพื่อให้อปมช.ได้เข้ามาจัดรายการ การบูรณาการกับหน่วยงานภายนอก ในการจัดการแข่งขันกีฬาจังหวัดสุรินทร์สัมพันธ์ สวท.สุรินทร์ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบกองเชียร์ของทีมสีเขียว ซึ่งประกอบด้วยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงกลาโหม กระทรวงแรงงาน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และสำนักนายกรัฐมนตรีรวม 10 หน่วยงาน ทีมงานสวท.สุรินทร์ได้นำกองเชียร์สีเขียว ร่วมให้กำลังใจนักกีฬาอย่างสนุกสนานคึกคัก เต็มศักยภาพ สวท.สุรินทร์มีการทำงานร่วมกับเครือข่ายอย่างใกล้ชิดและเข้มข้นมากขึ้น จึงจำเป็นที่จะต้องมีทำเนียบสื่อมวลชน และเครือข่ายประชาสัมพันธ์ เพื่อใช้ในการติดต่อประสานงาน ปัจจุบันสวท.สุรินทร์ใช้ทำเนียบสื่อมวลชนที่สปข.2 จัดทำขึ้น นอกจากนี้ยังมีการสื่อสารผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กซึ่งทำให้การติดต่อสะดวกยิ่งขึ้น สวท.สุรินทร์ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกในกลุ่มไลน์สื่อปชส.สุรินทร์ทำให้การติดต่อกับเครือข่ายทุกภาคส่วนรวดเร็วและคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ในด้านการจัดกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์กับเครือข่าย สวท.สุรินทร์ได้มีการจัดกิจกรรมอย่างจริงจังและต่อเนื่อง เช่น การจัดงานเลี้ยงต้อนรับผู้อำนวยการ สวท.สุรินทร์โดยมีการเชิญหน่วยงานและเครือข่ายใกล้ชิดมาร่วมงาน การจัดงานปีใหม่มีการเชิญหน่วยงานและเครือข่ายใกล้ชิดร่วมงานเป็นประจำทุกปี การจัดงานรวมพลคนรักวิทยุเสราะเสรินเนื่องในวันวิทยุกระจายเสียง มีการเชิญสื่อมวลชนท้องถิ่นทั้งสื่อวิทยุ โทรทัศน์ เคเบิลทีวี อปมช รวมทั้งสื่อสิ่งพิมพ์ ร่วมกิจกรรมทำบุญเลี้ยงพระ จัดการเสวนา ร่วมแข่งขันกีฬา และร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ ซึ่งมีสื่อมวลชนท้องถิ่นร่วมงานเป็นจำนวนมาก ในการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์รูปแบบต่างๆของสวท.สุรินทร์มีเครือข่ายที่นำข้อมูลข่าวสารไปขยายผลในทุกช่องทางดังนี้ รายการข่าวได้แก่ รายการเช้านี้ที่สุรินทร์และรายการรอบรั้วประไทยสมัน มีสถานีวิทยุชุมชนที่ร่วมรับสัญญาณได้แก่ สถานีวิทยุชุมชนปราสาทเมืองใหม่ FM 97 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอปราสาท สถานีวิทยุชุมชนเฉลิมพระเกียรติ FM 106.5 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอปราสาท สถานีวิทยุชุมชน FM 99 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมือง นอกจากการรับสัญญาณรายการข่าวแล้ว สถานีวิทยุชุมชนทั้ง 3 แห่ง รวมทั้งเคเบิลทีวีสุรินทร์ยังได้นำข้อมูลข่าวสารไปขยายผลเพิ่มเติมอีกด้วย ในส่วนของสปอตเลือกตั้งสสและสว สถานีวิทยุชุมชนทุกแห่งรับสปอตประชาสัมพันธ์จากสวท.สุรินทร์ไปเผยแพร่ รวมทั้งข้อมูลข่าวสารท้องถิ่น มีจำนวนผู้เข้าชมข่าวท้องถิ่นของสวท.สุรินทร์ผ่านทางเว็บไซต์ของสถานี โดยสามารถนับจำนวนผู้เข้าชมได้อย่างชัดเจน สวท.สุรินทร์ได้จัดสรรเวลาให้กับอปมช.สุรินทร์เข้ามาจัดรายการที่สถานีตั้งแต่เดือนมีนาคม 2556 ชื่อรายการ รอยยิ้มจากอปมช.ทาง FM 97.5 เมกะเฮิรตซ์และยังคงดำเนินการต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน สวท.สุรินทร์ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในฐานะมืออาชีพด้านการประชาสัมพันธ์ จึงเป็นที่ยอมรับและไว้วางใจจากหน่วยงานในการจัดฝึกอบรมด้านการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อวิทยุ บุคลากรของสวท.สุรินทร์ได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรด้านการประชาสัมพันธ์ เช่น การฝึกอบรมดีเจเยาวชนต้านยาเสพติด โดยมีผู้อำนวยการสวท.สุรินทร์และบุคลากรของสวท.สุรินทร์ร่วมเป็นวิทยากร ว่าที่ร้อยตรีกิติวรรณมณีล้ำเป็นวิทยากรเรื่องสื่อสีขาวเพื่อเด็กและเยาวชนให้กับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ และนายอรรถสิทธิ์ยินดีเป็นวิทยากรเรื่องการผลิตสื่อสารสนเทศเพื่อการประชาสัมพันธ์ให้กับสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 แม้ว่าสวทสุรินทร์จะไม่ได้อยู่ในสภาวะขาดแคลนบุคลากร แต่บ่อยครั้งที่บุคลากรซึ่งปฏิบัติหน้าที่ในงานประจำของตนเอง ได้รับมอบหมายให้ไปปฏิบัติหน้าที่อื่น หรือมีภารกิจจนไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ของตนเองได้ ผู้บริหารสวทสุรินทร์มีนโยบายในการให้บุคลากรในสถานีสามารถทำงานแทนกันได้ ด้วยการตั้งคณะทำงานชุดต่างๆขึ้น โดยผู้ที่อยู่ในคณะทำงานชุดเดียวกัน จะสามารถรับผิดชอบงานแทนกันได้ แม้จะอยู่คนละตำแหน่ง ซึ่งนอกจากจะเป็นการป้องกันความบกพร่องเสียหายไม่ให้เกิดขึ้นแล้ว ยังเป็นการส่งเสริมให้บุคลากรสามารถทำงานได้หลายหน้าที่ และรู้จักการทำงานเป็นทีม ด้านการพัฒนาบุคลากร สวทสุรินทร์ดำเนินการพัฒนาบุคลากรในหลายรูปแบบ เช่น การส่งบุคลากรเข้ารับการฝึกอบรม ได้แก่ อบรมหลักสูตรผู้ประกาศในกิจการวิทยุกระจายเสียงและกิจการวิทยุโทรทัศน์ 3 ระดับ อบรมเชิงปฏิบัติการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การใช้โปรแกรม Easy Web Time อบรมเชิงปฏิบัติการ การผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ด้วยโปรแกรม ProShow Producer การอบรมเกณฑ์การประเมินการปฏิบัติงานด้านบัญชีของจังหวัดสุรินทร์ การศึกษาดูงาน สวทสุรินทร์ได้นำเจ้าหน้าที่ศึกษาดูงานการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนที่สำนักประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายก ศึกษาดูงานโครงการพระราชดำริเขื่อนขุนด่านปราการชล การจัดการความรู้ภายในองค์กร เช่น ความรู้เรื่องการใช้ Google Drive ในงานข่าวและรายการ การส่งข่าวผ่านไลน์ การฝึกปฏิบัติการรายงานข่าวภาคสนาม ในการเบิกจ่ายพัสดุ สวทสุรินทร์มีการจัดทำทะเบียนควบคุมการใช้จ่ายพัสดุอย่างเป็นระบบและเป็นปัจจุบัน การส่งรายงาน เจ้าหน้าที่ทุกคนที่รับผิดชอบด้านการรายงาน จะส่งรายงานอย่างครบถ้วน และทันตามเวลาที่กำหนด ผ่านระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ และช่องทางที่สบค2เป็นผู้กำหนด สวทสุรินทร์มีการจัดประชุมเจ้าหน้าที่เป็นประจำทุกเดือน โดยจะจัดประชุมภายหลังการประชุมผู้บริหารสบค2และมีการเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายรายงานผลการดำเนินงานและปัญหาอุปสรรค จากนั้นจึงรายงานผลการประชุมให้สบค2ได้ทราบ คณะทำงานด้านสารสนเทศ ได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศใหม่ๆ มาใช้ในการบริหารงาน ได้แก่ การปรับปรุงการใช้งานระบบเน็ตเวิร์กภายใน โดยการเพิ่มชุดกระจายสัญญาณ Wi-Fi ให้ครอบคลุมพื้นที่ใช้งานทั้งสถานี นำแอปพลิเคชัน LINE ติดตั้งการใช้งานในห้องส่งวิทยุเพื่อติดต่อสื่อสาร ส่งข่าว และขอเพลง เจ้าหน้าที่ติดตั้งและใช้งานแอปพลิเคชัน LINE จากสมาร์ทโฟน ในการติดต่อสื่อสารภายใน โดยมีการจัดตั้งกลุ่ม มวลมหาชน สวทสุรินทร์เพื่อสื่อสารภายในองค์กร มีจำนวนสมาชิกรวม 22 คน คิดเป็น 100% ของเจ้าหน้าที่สวทสุรินทร์ กลุ่มห้องข่าวสวทสุรินทร์ในการส่งข่าวสำหรับเจ้าหน้าที่และผู้สื่อข่าวภาคสนาม ประยุกต์ระบบ web conference มาใช้ในการถ่ายทอดเสียง นำ Google Drive มาประยุกต์ใช้ในงานธุรการ งานข่าว และรายการ โดยสามารถเข้าใช้งานร่วมกันและพร้อมกันได้ทำให้มีความสะดวกรวดเร็วในการนำเสนอ การแก้ไขงาน แม้จะอยู่นอกพื้นที่ ในรอบปีที่ผ่านมา การปรับปรุงและพัฒนาอาคารสถานที่ให้มีความสะอาดสวยงาม และปลอดภัยนับเป็นภารกิจสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ทีมงานสวทสุรินทร์ได้ร่วมแรงร่วมใจกันทำอย่างจริงจัง สิ่งที่สวทสุรินทร์ได้ทำคือการตั้งคณะทำงานพัฒนาอาคารสถานที่ มีการกำหนดภารกิจและระยะเวลาที่จะดำเนินการ โดยพิจารณาจากความจำเป็น งบประมาณ ประโยชน์ที่จะได้รับ เช่น การทำประตูเหล็กด้านหน้าทางเข้าสถานี การเปลี่ยนป้ายชื่อสถานีให้สวยงามและมองเห็นได้ชัดเจน เปลี่ยนพื้นห้องทำงานจากกระเบื้องยางเป็นกระเบื้องแกรนิโต้ เปลี่ยนโต๊ะประชุมทั้งหมดรองรับผู้เข้าร่วมประชุมจำนวนมากจากเครือข่ายภาคส่วนต่างๆ พัฒนาห้องสมุดแผ่นเสียง เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านกิจการวิทยุกระจายเสียงสวทสุรินทร์ ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบให้สะอาดสวยงาม และมีการกำหนดทำกิจกรรม 5 ส.ทุกวันศุกร์เพื่อดูแลโต๊ะทำงาน และพื้นที่รับผิดชอบของแต่ละคน มาตรการในการใช้พลังงานอย่างประหยัด สวทสุรินทร์ได้ร่วมหารือ และกำหนดมาตรการประหยัดพลังงาน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทุกคนได้ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปี ด้านไฟฟ้ามีการตั้งคณะทำงานรับผิดชอบ และมีมาตรการประหยัดไฟฟ้าที่ชัดเจน มีการเจาะบ่อบาดาลเพื่อใช้น้ำรดต้นไม้เป็นการประหยัดน้ำประปา มีการวางแผนการใช้รถเพื่อให้การใช้รถทุกครั้ง สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลายอย่าง รวมทั้งควบคุมความเร็วและประหยัดพลังงาน สวทสุรินทร์สนับสนุนให้เจ้าหน้าที่ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยการใช้พื้นที่ว่างด้านหลังสถานี ปลูกผักสวนครัวและผลไม้ไว้รับประทาน ในขณะที่สถานีเครื่องส่ง AM มีการเลี้ยงปลาและปลูกผลไม้ การมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว สวทสุรินทร์มีการตั้งงบประมาณในการจัดซื้อวัสดุสำนักงาน ไว้ใช้ในช่วงรอยต่อปีงบประมาณ เพื่อให้มีวัสดุใช้อย่างต่อเนื่อง แม้จะยังไม่ได้รับงบประมาณในช่วงไตรมาสแรก หรือไตรมาสที่ 2 ก็ตาม บุคลากรของสวทสุรินทร์ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ ในฐานะเครือข่ายสื่อมวลชนควบคุมยาสูบดีเด่นจากกระทรวงสาธารณสุข โดยผู้ได้รับโล่ได้แก่ ว่าที่ร้อยตรีกิติวรรณมณีล้ำ นักสื่อสารมวลชนชำนาญการ สวทสุรินทร์ได้จัดกิจกรรมเสริมสร้างภาพลักษณ์องค์กร ด้วยการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น การจัดงานมหกรรมคนสุรินทร์กินเส้น เพื่อหารายได้ช่วยเหลือผู้พิการและผู้ด้อยโอกาส การจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2557 ที่สวทสุรินทร์ การจัดงานวันวิทยุกระจายเสียงไทยที่สวท.สุรินทร์เพื่อเป็นการสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของสื่อวิทยุกระจายเสียงในการพัฒนาคนและพัฒนาสังคม การร่วมออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ในโครงการจังหวัดสุรินทร์สร้างสุขสร้างรอยยิ้มเป็นประจำทุกเดือน และการผลิตรายการนอกสถานที่เพื่อติดตามประเด็นสำคัญต่างๆ เช่น สถานการณ์น้ำท่วม สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา การเลือกตั้ง หรือโครงการชุมชนเข้มแข็งต่างๆ
ว่าเป็นเมืองช้างเรืองระบิน